สวัสดีครับ จะอยู่ตอนนี้อยู่กับบิ๊กเอ็มฝาแดงนะครับ ฝากระโปรงแตกรายงานครับ ผมก็เลยจะลองวิธีแบบว่า เอาสีอะคริลิกเติมเข้าไป นะครับ แล้วก็จะขัดออก ผมหวังว่ามันจะเป็นรอยแบบว่า เป็นเส้นเส้น นะครับ ก็เลยลองครึ่งคันก่อน ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีก นะครับ มันรอสีไม่แห้งอยู่ครับตอนนี้ ยังไม่เรียบร้อยครับ สียังไม่แห้ง เราใช้สี อะคริลิกนะครับ ไม่ใช่สีน้ำมันนะครับอะคริลิกจะล้างออกง่ายกว่าเผื่อเราไม่เอาเราต้องล้างออกให้ได้ เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปนะครับรับ หลังจากที่เราขัดสีออกแล้วนะครับ มันก็จะเป็น ลายตามที่ รถ โลเป็น ร่องนะครับ ลายนะครับ ลงในร่องลงในช่อง จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ